ทนายตั้มโพสต์ยิ่งกว่าผิดหวัง โดนพี่ชายแตงโมเท เข้าใจ เลือดข้นกว่าน้ำ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิด ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ยิ่งกว่าผิดหวัง สรุปผมโดนเทแล้วครับ ผมเข้าใจว่าเลือดข้นกว่าน้ำ ขอโทษพี่ๆนักข่าว ที่ทำให้เสียเวลา พรุ่งนี้คงต้องขอยกเลิกไปก่อน แต่ผมในฐานะพี่คนหนึ่งที่ต้องสู้เพื่อตามหาความจริงให้น้องแตงโม ผมคงไม่หยุดแน่นอนครับ แต่ต้องกลับมาคิดทบทวนอีกทีถึงเรื่องที่ผ่านมา สำหรับพรุ่งนี้ผมขอพักสักวันก่อน เดี๋ยวมีแรงแล้ว มาลุยต่อกันนะครับ แฮชแท็ก เราจะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้วันนี้เราจะหมดแรง